สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาแข่งเบเบ้ กับน้องนะฮะ ทุกคนก็เห็นสนามแล้วนะฮะ โอ้โห มาตัวแรกของผมนะฮะ
มันมีตรงแตกด้วยครับ มันตีแตก
ไม่เป็นไรฮะมาตัวแรกของผมดานมาสเตอร์สีแดงฮะ มาตัวที่ ตัวแรกของวันนะนี่ฮะ
ดานมาสเตอร์สีม่วง
นี่ฮะตัวของผมต่อไป ตัวอะไรวะ แล้วผมขอเรียกมันเจ้ากระโหลกแดงฮะนี่นะฮะ อันนี้ดานซอสนะฮะ
นี่ครับ ตำซอส
นี่นะ อันนี้ตัวของน้องอีกตัวหนึ่งนะฮะ นี่
ตัวเหมือนกันเช่นเคย
นี่ก็ตัวของผมนะนี่ ของน้องผมก็มี3ตัวนี้นะฮะ ของผมก็จะมี3ตัวนี้นะฮะ มาเดี๋ยวผมจะแข่งกับน้องเลยตัวแรกนะฮะของผม นี่ฮะดันซอสไอ้นี่นะฮะ
ดัน
ไม่ใช่ดามาเตอร์ฮะของน้องผมนี่นะ มาใครได้สีต้าก่อนแล้วชนะนะฮะ
ดันซอส
ที่ชื่อว่าโกด อุ้ยเรียบร้อยฮะนาวาบอกว่ากูเกือบแพ้แล้วนะฮะ มา1-0
นะถ้าเกิดออกนี่คือได้
3 แต้ม
3แต้ม ถ้าเกิดกระเด็นมาตรงนี้2แต้ม2แต้ม
ตัวตี
ถ้าเกิดตีแตกก็คือ
ได้ 2 แต้ม
2 แต้ม
ถ้าตีเฉยๆอะลง
ถ้าเกิดตีไม่แตกมันหยุดอะได้แต้มเดียว
มา โกด
3
เรียบร้อยนะฮะ นาวาตุยอีกแล้วฮะผมได้4แต้มโคตรเร็วนะโอ้โห
เปลี่ยนตัวแล้วนะครับ
ตัวที่2ของผมนะฮะนี่นะฮะสู้ๆนะลูก ไหนนะว่าจะเอาตัวไหนลงแข่ง
นะครับตัวที่2ผม
ดานมาสเตอร์ฮะ นี่นะฮะมา
สู้ๆนะ
ที่ชื่อว่า โกด เอาแล้วไงฮะ ใครจะอยู่ใครจะลวกเป็นมะม่วงนะฮะ โอ้โหโอ้โห
ของผมน่าจะลวกเป็นมะม่วง ก็ดูในนี้เอา ไม่ดูจ้ะ
ชิบหายเอาไงฮะจะเสมอหรือไม่ฮะ เรียบร้อยฮะ 1-0 เร็วๆ ของผม1-0นะฮะ
นี่โชว์คนที่ใส่ นะ อย่างนี้ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นอย่างนี้ เสียบเข้าไป
ไม่ต้องสอนเขาหรอกเขารู้แล้ว มานะฮะ ที่ชูวัดโก อุ้ย
เมื่อกี้ตัวว่ะ
น้องผมโคตรเท่เลยนะเมื่อกี้ แต่ยังไงก็โดน
จะตาย
แต่ยังไงก็ สู้ผมไม่ได้อยู่ดีฮะ ดูของผมนะฮะดิฟไปมานะฮะ
ของผมอยู่กลางเป็นพระเอก
พระเอกใช่ไหมฮะ
พระเอกแต่แพ้
พระเอกแต่มาปะทะกับเพื่อนพระเอกเอาไง เอคุสึกับเบิร์ดใครจะชนะ1-1
1-2ไม่ใช่
1-1
อ๋อ อ้าวเมื่อกี้ใครชนะ
ตอนเมื่อกี้ ตอนแรกอ่ะพี่ชนะ ต่อไปเราชนะไง นะฮะ ที่ชื่อว่าโต โอ้ย โอ้โหดาวาซ้ำศพผมไปหนึ่งทีอะ ด้วย
2 แต้ม
3-1คลิปนี้ผมอาจจะแพ้เด็กไปเลยก็ได้นะคะทุกคน ตัวที่สองหนึ่ง
1-3
ที่ชัวโกด มาแล้วฮะ ตอนนี้ผมไม่ยอมเรียบร้อยฮะ เท่ากันแล้วนะ3-3เรียบร้อยไปเลยนะฮะ
โอ้โห
นี่เอาวางไว้ก่อน
เนี่ยพี่ขีดไปแล้วว่าของพี่อยู่
มาแล้วอะ พี่น้ำของเราอะไปกินเลย โอเค มาแล้วอะ มาแข่งรอบอีกรอบหนึ่ง คราวนี้เป็นรูปท้าชิงแล้วนะคะโอ้ย
นะครับ
มาแล้วมา
เอ้าโอ้ย
ตัวนี้
3-3ถ้าเกิดเราได้อีก3ถ้าเกิดพี่ได้3แต้มเป็น6
ที่ชื่อว่าโกด เรียบร้อยผมแพ้ไปนะฮะ นาวาชนะฮะ
5 แต้ม
5-3นะฮะ มาเหลือคนละหนึ่งตัวสุดท้ายเลยนะฮะมา คราวนี้แหละผู้ท้า
ให้เขาดูดิ
นี่นะฮะผู้ท้าชิงของพวกเราสองคนนะฮะ มาแล้วนะฮะ เชียร์นาวากด1นะฮะเชียร์ผมกด2นะฮะ ที่ชื่อว่าโกด ผมเปิดมาด้วยความแรงนะ เรียบร้อยนะฮะ
2-0
ผมชนะไปเลยนะฮะ
โอ้เรียบร้อย
2-0นะฮะ อีก2แต้มผมก็ชนะแล้วนะฮะ ผมขออนุญาตประกอบให้น้องก่อน
ถ้าเกิดคลิปนี้
คลิปนี้อาจจะจบ
ถึง1 ล้าน ถ้าเกิดคลิปนี้ถึง1ล้านใจ ผมจะมาโชว์ช้างเอกกับ
ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ช้างเอกโกเลมล็อกนะฮะโกเลมล็อกกับ ไอตัวสวินอะไรนะ เดี๋ยวผมจะมาโชว์นะถ้าคลิปนี้คนกดไลค์ถึง200ไลค์นะฮะ มานะฮะ รอบสุดที่ชื่อว่าโกด มาแล้วนะฮะโอ้โหเรียบร้อย โอ้ย
2
2 ต่อ อะไร4-0 4-0นะฮะโอ้โห เดี๋ยวผมจะแถมให้นะฮะ มาฮะเดี๋ยวคนละหนึ่งตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ของผมฟินิกวีนของน้อง อะไรออนสิงโตนะฮะนี่ฮะของน้องผม
เสือ
นี่ของผม
ว่าอยู่ฝั่งนี้ฝั่งซ้าย
มา ที่ชูวัน ที่ชูวัดโก What the fuck What the fuck เมื่อกี้มันออกไปแล้วนะ
เมื่อกี้กระเด็นออกไปอย่างเร็วอ่ะ
นี่ออก
ยังไม่ถึง2 วิเลยแค่ยังไม่ถึง3 วิอ่ะ
เมื่อกี้กระโดดมาเข้าเลยเนาะ
ยังไม่ถึง3 วิเลย
อันนี้ถือว่าเสมอนะฮะทุกคน ถือว่าเสมอนะฮะ0-0นะฮะเพราะว่าของนาวาออกของผมตกนะฮะ ถือว่าเสมอเลยนะคะเพราะว่าของนาวาตกแล้วก็กระเด็นเข้ามาโกด ใช่แล้วครับผมแพ้2
เหมือนเดิมอ่ะ เหมือนเดิมแล้วครับเหมือนเดิม
2-0แล้วนะฮะ
เหมือนเดิมอ่ะ
ที่ชื่อว่าโก เอ้าออกอีกแล้วนะขอเอาใหม่นะ เอาไปไหนของมันวะน่ะ
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจทำออกมันออกเองนะครับ
ดูดิครับ แตก อายุก็แตกมาแล้ว
พี่ตอนไหนนะมันกระเด็นเข้ามาของว่า
มาที่ชวนกินก็โกด แต่ว่าชุดที่ดีหน่อย แต่คลิปมันก็ช้า ผมก็จะลงนาน ที่ชูว่าโกด มาแล้วนะ ที่จริงน้องตัวของน้องผมนะฮะมันชอบไอติมแดกแต่อย่างนี้ไม่ค่อยไอติมแดกนะ เรียบร้อยฮะ2-1โคตรเร็วใช่ไหมลาวา ใช่ไหม มา ที่ชวน ที่ชวนโกด มาแล้วนะฮะ เรียบร้อย
3-2
ผมชนะเลยนะตีลาวาเข้าไปเลยนะ3-2อีกแต้มเดียวผมก็ชนะแล้วนะฮะ
สู้ๆนะ
ที่ชวนโก ที่ชวน ที่ชวนโก
เสมอ สรุป วันนี้แพ้ทั้งสองนะครับ
อะไรยังไอ้นี่อยู่เลย2-3อยู่นะฮะ ยังไม่แพ้
เพราะว่าเมื่อกี้กระเด็นออกทั้งสอง
ที่ชื่อว่าโก อะไรนะเมื่อกี้น้องผม พูดออกไป ที่ชื่อว่าโก มาแล้ว เรียบร้อยฮะ4-2นะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ